ข่าวดีแชร์ได้
เที่ยวชมพระพุทธรูปหินแกะสลักวัดเขาทำเทียมจังหวัดสุพรรณบุรี ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ พาไปเที่ยวชมพระพุทธรูปหินแกะสลักที่หน้าผา ที่วัดเขาทำเทียมจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าไปอย่างยิ่ง สะดวกทั้งในเรื่องที่จอดรถ พื้นที่กว้างขวาง ใครที่มีผู้สูงอายุต้องนั่งวีลแชร์ทางวัดก็มีบริการ จุดไฮไลท์ที่นี่นอกจากจะมีการแกะสลักพระพุทธรูปบนหน้าผาองค์ใหญ่แล้ว ยังมีอุโมงค์เพื่อเข้าไปทำบุญและสกายวอล์กให้ชมวิว ถ่ายรูปแชร์โพสต์สวยๆได้อีก
แลนด์มาร์คที่ใหม่อู่ทองสุพรรณบุรีที่นี่เลยวัดเขาทำเทียม อยู่ใกล้กรุงเทพไปเที่ยวแบบ one day trip ได้ที่นี่ไฮไลท์ก็คือ มีพระพุทธรูปหินแกะสลักที่หน้าผาใหญ่ ได้เห็นของจริงแล้วก็คือใหญ่มากสวยมากด้วยยังไม่หมดส่วนด้านหลังองค์พระจะมีอุโมงค์ไว้ให้ทำบุญ สามารถมากราบไหว้ทำบุญถวายสังฆทานตรงนี้ก็มีเหมือนแล้วใครที่ดู The Ghost Secret อาจารย์โอเล่ก็ตรงนี้เลยค่ะ พระแม่ธรณีเสี่ยงเซียมซีแล้วก็จุดธูปขอเลขได้
นี่
หรือใครจะมาเที่ยวหลังสกายวอล์กเสร็จตรงนี้เป็นสกายวอล์กที่ยาวมาก คนก็คงเยอะมากเช่นกัน ตรงบริเวณที่จอดรถก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของแบบนี้ด้วยโดยรวมถือว่าดีแนะนำให้มาตอนช่วงเย็นๆ
ส่วนกัน ด้วย
อิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้งบรรยากาศ แล้วก็ยังอิ่มท้อง เพราะมีพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนมาขายของด้วย ถือเป็นการสนับสนุนไปนั่นเอง